ที่ 3 ข้อความใดต่อไปนี้เป็นภาษาระดับทางการ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของภาษาระดับทางการก่อนนะคะ ภาษาทางการก็คือภาษาราชการ เป็นภาษาที่สมบูรณ์แบบ รูปประโยคถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ เน้นความ ชัดเจนตรงประเด็น ใช้ในโอกาสสำคัญที่เป็นทางการนะคะ เรามาดูข้อกอไก่นะคะ ห้องผู้ป่วยนะไม่ใช่โรงแรมที่จะอ้อยอิงอยู่นานได้ในข้อนี้ คำที่ไม่เป็นภาษาระดับทางการก็คือคำว่าอ้อยอิงนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อขอไข่ การเยี่ยมคนไข้เพียง 10 หรือ 50 นาที นับได้ว่าเหมาะสมแล้ว ข้อความข้อนี้เป็นภาษาระดับทางการทุกคำนะคะ ต่อไปมาดูข้อคอควาย พอมีแขกคนใหม่มาเยี่ยมไข้ผู้ป่วย ผู้อยู่ก่อนควรขอตัวลาทันที ในข้อนี้ภาษาที่ไม่เป็นภาษาระดับทางการก็คือผู้อยู่ก่อนนะคะ ต่อไปเรามาดูข้ององู เพราะสถานที่ของโรงพยาบาลมีห้องไม่กว้างขวาง พอผู้มาเยี่ยมไม่น่าจะอยู่กันเป็นกลุ่ม ข้อความในที่นี้ ข้อความที่เป็นภาษาไม่เป็นระดับทางการก็คือ ไม่กว้างขวางนะคะ